ครับสายสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนพบกับผมอีกแล้วเอิร์ก แชแนล คุงวันนี้จะเป็นวันแรกที่ทุกคนจะเห็นหน้าผม
จริงเหรอ
นี่ไงเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นจริง
เฮ้ยไอติมเปล่าเปล่า
เออไม่กินอ่ะรถตีมาพอดีทุยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่กินครับ อันนั้นไม่เกี่ยวครับ
นี่ อันนี้อันนี้คือหลังบ้านผมนะครับผมเฮ้ยมึงมึงอย่ามึงอย่าหัน BB GUN มาตรงนี้นี่ครับผมวันนี้เราจะสิ่งที่เราจะมารีวิวนั่นคือ บีบีกลวยหัวคัน
บีบีกันหัวกล้วย
ขอบคุณที่ผวนทุยอ่ะนะครับผม
ปืนรุ่นอะไรวะนึกก่อน
วันตอนนี้ อ่ะอ่านเดี๋ยวรุ่นปืนรุ่นปืนรุ่นปืนอยู่ตรงนี้ เห็นกันหรือเปล่า โฟกัสโฟกัสหรือเปล่าไม่โฟมองไม่เห็นอ่ะตอนนี้เราอยู่กับหนึ่งนะครับกับไอ้หน่วยหัวคัดครับผมหน่วยหัวคัดตอนนี้เราอยู่ในช่วงชายฉกรรจ์รีวิว
ไม่ต้องเอามาหรอก
เห็นนะผมวันนี้เราก็จะมาลองกับ BB GUN กันนะผมซึ่ง
รุ่นไรรุ่นไร
ฮะ
บีบีกันอะไร
อ่านก่อน
บีบีกันก๊อกสิบเก้าเจน
เวทห้าหนึ่งหก
เฮ้ย
ดับเบิลยู อี ที ห้าหนึ่งหกแปดนะครับผมอ่านกันตรงนี้เลยอ่านกันได้นะ
เราใช้โดรน
มึงจะถ่ายสูงเข้าไป มึงจะถ่ายสูงเข้าไปอ่านแล้วผม
เราใช้ เราใช้โดรนบินนะฮะ
เออเดี๋ยวอย่าพูดอย่าพูดพูดแทรกกูตรงนี้นะครับเราจะเอาไปยิงกับ เอ่อถ้วยถ้วยโฟมนะครับผมซึ่งอยู่ตรงโน้น
อืม
ช่วยช่วยผมโง่ๆกับ
เราจะไปยิงนี่กันไม่ใช่
อ่ะมึงหันหน้ากูอยู่นี่กูอยู่นี่
กูอยู่นี่
ตรงนี้
นะผมซึ่งเราจะยิงกันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูกันเลย
สัตว์กระสุนกูอีดอก
ครับ
เฮ้ย
อ่ะ
ผมมันตั้งเยอะตั้งแยะ
มา อ่านะครับผมและนี่เป็นอีกหนึ่งความลับนะครับผมที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจะรู้กันอ่ะถอดออกมาแน่นอนตรงนี้ต้องมีที่เติมแก๊สหนึ่งหนึ่งเติมแก๊สแน่นอน
เติมแก๊สตรงนี้
หลังจากเติมแก๊สเสร็จแล้วใช่ไหมครูถ้าถ้าคุณสังเกตดีตรงนี้จะมีปุ่มอุ้ยเอาเอามือออก
จังไร
ปุ่มนรก
อ่า
จังไร
ปุ่มจังไรนะผมถ้าคุณกดกดกด นี่แหละคือมันจะปล่อยแก๊สออกมาแล้วคุณจะแล้วแบบ คือนึกนึกสภาพนะโอ้ย
เอ้ยเอาสับหรอก
แต๋วแตกเลยกูซึ่งถ้าคุณโอ้ยเดี๋ยวเอาเอาปืนมานี่ก่อน
โอ้ย
สัตว์อ่ะถ้าถ้าคุณนึกสภาพนะอย่างสมมติไอ้ไอ้นัทไอ้นัทเป็นโจรนะคุณอย่างไอ้นัทเป็นโจรนะ
เกี่ยว
แล้วแล้ว สมมติ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
อ่ะสมมติโจรมาสองคนเรายิงมันตายไปแล้วหนึ่งคนแล้วแล้วเหลือเหลืออีกคนหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยเฮียแม็กหมดทำไงดีเราสามารถเราสามารถใช้วิชานินจาได้แป๊บนึงสามารถ
เดี๋ยวก่อนกูถามก่อนบีบีกันมันพ่องยิงคนตายได้
เอาได้
ได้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 
ได้ได้มันแรงเหมือนกันครับผมอันนี้เป็นความรู้นะว่า BB GUN สามารถยิงคนตายได้ขนาดใบไม้ยังตายเลย
มึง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 กด save ก่อนเพื่อน
ใส่ safe ไม่ใช่เหรอ
เออมึงใส่ save
เออจะมากูไม่ยิงมือหรอกอ่ะ แต่อย่างอุ้ยสมมติเฮ้ยกระสุนหมดจะทำยังไงดีไอ้แก๊สเมื่อกี้สามารถช่วยคุณได้พ่นใส่หน้ามันแล้ววิ่งให้ไวครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวเราก็จะมายิงไอ้ขวดเอ้ยตาตาขนมขวดเออโอเคไม่
ตาสลับ
แต่ตัวขวดขวดน้ำผลไม้นะครับเป็นสิบบาทเราไม่โปรโมทสินค้านะครับผมเพราะผมไม่ได้ซื้อมากินแต่ผมเจอตกนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองยิงกันเลย ครับผมพูดถึงเมื่อกี้เขาที่พูดถึงไอ้น้ำไอ้ถึงไอ้น้ำผลไม้เนี่ยเขาไม่ได้จ่ายให้เราพูดนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าไป
ตอนนี้เราก็จะยิงกันนะครับผมมาลองกันเลยนัดที่หนึ่ง
เม็ดเดียว
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองให้นัดยิงกันบ้างนะครับ อย่าเพิ่งดู
เนี่ย
สามนัดแล้วนะครับยังไม่โดน
นายแม่
สี่โดน
สี่โดนโดนนะแต่ไม่ล้มเอาให้ล้มห้า หก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะยิงยิงยิง
เลย
เจ็ดเอาโดนแต่ไม่ล้มแปดโดนไม่ล้มเก้าไม่โดนสิบไม่โดนลั่นลั่น สิบเอ็ดไม่โดน <laughs> มีเช็คกระสุน โอเค
เฮ้ย
หมดอ่า กว่าจะล้มนะครับผมล่อไปประมาณสิบสามนัดได้
ตายขนาดนั้นปะ
สิบสามนัดได้นะครับผมที่เขาทำไป
อือหือ
โอเค ก็นี่แหละครับคือคุณสมบัติของเจ้าปืน BB GUN ตัวนี้นะครับผม
สั่นเหลือลูกเดียวเนี่ย
เป็นเป็นแบบ auto นะครับผมแต่ไม่สามารถยิงรัวได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาเล่นนะครับผมไม่แนะนำร้านนะครับเพราะผมไม่รู้จัก
ถามชิ้นนี้ครับ
ต้องต้องถามต้องถามคนซื้อครับเจ้าของครับ
ครับ
มึงซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อ๋อยี่สิบครับผม
โอเคครับตามนั้นนะครับ
กระสุนนะครับยี่สิบ
เอาเหรอ
กระสุนแล้วตัวปืน
ปืนปืนเหรอครับปืนมาอยู่ที่ประมาณห้าพันนะผม
โอเคปืนอยู่ประมาณห้าพันนะครับ
ก็จะให้ประมาณห้าพัน
ต้องใช้เว็บ
เว็บไม่ต้องหรอกเขาไม่ได้จ่าย
อ๋อเขาไม่ได้จ่ายเอาจ่ายจ่ายเขาถือว่าเป็นสปอนเซอร์นะ
อย่าลืมกระทืบไล่ถึงห้าหมื่น
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
คนคนยังไม่จบครับ
คนยังไม่ถึงคนยังไม่ถึงครับผมก็สำหรับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สำหรับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายแบบ slow motion ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดู
ต้องตีนเถอะกล้องกูไม่ไหวเนี่ย
เดี๋ยวรอดูกันครับ
รีบเลย ตั้งสติให้
กดกดกดดังนิ่งๆใจนิ่งๆ
เย้มาจบ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น
สำหรับ <laughs> เดี๋ยวอย่าลืมกด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับผมแ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วอย่าลืมกด dislike นะครับ
ละอย่าลืม กระทืบไลค์นะครับผม
ดิส dislike นะ
กระทืบไล่ถึงห้าหมื่นนะครับ
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงฮะ
คลิปหน้าอาจจะเป็นสไนนะ
คลิปหน้าอาจจะเป็น snipe นะครับผมอย่างอย่างที่นัทบอกอาจจะเป็น Opper เอ ดับเบิลยู พี นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ